องสามเอาตบมือให้หน่อยเนี่ย
ถ่ายวีโอไหมมึงถ่ายวีโอไหม
มา
อันนี้ใช่หมูหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องทำไงดี
ต้องถ่ายวีโอ
จ้างหนี
จ้างหนีจ้างหนี
จ้างหนี
จ้างหนีจ้างหนี
คนนี้ไม่ใช่
แล้วคนนี้ใช่หมีหรือใช่หมูหรือเปล่า
ใช่หมี
ใช่หมูหรือเปล่า
ไม่ใช่
ทำไงดีเนาะ
จ้างหนี
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ไปไปที่ทางนู้น
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่ใช
ทำไงดี่อะ
ทำไงดี
ทำไงดี
จ้างหนี
จ้างหนี
จ้างหนีแต่ต้องเฝ้า ให้กำลังใจ
คนนี้ล่ะครับใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะ
หน้าไม่เหมือนเลยเหรอ
ไม่เหมือน
โอ้โหทำไมมีบริวาร มากมายเลยนี่โอ้โห
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เออคนนี้นางแบบ
ไม่เหมือนเลยเหรอ
นางแบบนางแบบ
โอ้สวยขนาดนี้
ยังไม่ใช่จ้า
เออสวยขนาดนี
ไม่ใช่ใช่ไหมค้รับ
อ่า
จ้างไปเฝ้าฝั่งนู้นนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แน่ใจอ่ะพี่เนม
ทำไงดีอ่ะ
ไม่แน่จ้าไม่ใช่จ้ะ
สวยกว่านะ
ฮะ
สวยกว่าหรือเปล่า
สวยแค่ไหนก็รักแต่พี่หมู
ขวาจ้างไปอยู่ฝั่งฝั่งขวา
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
สูงกว่านะ
ไม่เป็นไร
รักเดียวใจเดียวฝั่งขวา
รักเดียวใจเดียวจ้ะ
นี่บิยองเซ่เลยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะรักแต่หมู
รักหมู
รักเดียวใจเดียวที่สุดในโลก
อันนี้แองเจลิน่านะเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
โอ้รักแต่หมูคนเดียว
รักแต่หมูคนเดียว
ขวาลูกขวาขวาอยู่อยู่ทางขวา
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับทำไงดีอ่ะ
คุณคุณแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ คล้ายๆนะ
คล้ายๆแต่ไม่ใช่
รักเดียวใจเดียวที่สุดในโลก
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะรักหมูคนเดียวในโลกค่ะ
คล้ายอยู่นะ สีคล้ายอยู่นะ
ไม่เป็นไรค่ะสีคล้ายแต่ว่า
คล้ายๆกัน
น้องหมูมีคนเดียวในโลกจ้ะ
โอ้ อ้าวตบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยลูกพร้อมกัน เข้าเป้าแล้วตอนนี้ โอ้โห สุดยอด
มาเพื่อ
เนมพูดดังๆเฮ้ย
ผ่านมาหลายด่านมาเพื่อมารับน้องหมูไปเป็นคู่ชีวิตนะ
เพื่อมีทุกอย่างทรัพย์สินเงินทอง
มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้น้องคนเดียว
ให้น้องคนเดียว ให้ทุกอย่าง
รักเดียวใจเดียวตลอดชีวิต
รักเดียวใจเดียวตลอดชีวิต
กราบลงไปลูกกราบพี่กราบกราบกราบพี่เข้าไป ขอบคุณเขา อ่าได้ดูอ้าวชื่นใจหน่อยสิคะเจ้าบ่าว
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
เจ้าสาวนะ
ชี้
อยากมีแฟนแล้ว
ชี้มีทิชชู่ไหมมีทิชชู่ไหมใครมีให้พี่หมูหน่อยให้พี่
ทิชชู่ไม่มี ไม่เป็นไร เป็นหยาดน้ำตาแห่งความซาบซึ้งประทับใจ เออคนเราจะ มีน้ำตาออกมาได้ดีใจ แล้วก็แต่ไม่มีคำว่าเสียใจดีใจตลอดชีวิต เกี่ยวลูกเกี่ยว
ค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่าไม่เป็นไรกระดาษทิชชู่ก็
เพื่อนเพื่อนครับปรบมือหน่อยครับ
กระดาษทิชชู่มีไหมลูก
เอานู่นละค่ะนี่ละค่ะ
มีไหมลูกมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเหยียบเหยียบให้เหยียบให้เหยียบให้ไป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 
แจกแจกก่อนแจกแจกก่อนลูกแจกแจกก่อนให้ให้ให้หมดก่อนลูก
ดีนะ
ให้หมดก่อนนะคะให้หมดก่อนเดี๋ยวมีอ่าโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปได้ค่ะลูก อ่า เยี่ยม หายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆเกาะไว้ให้แน่น อ่า
ช้าๆนะครับไปช้าๆไม่ต้องรีบ
พี่เวียง
เดี๋ยวไว้
ใหญ่
feeling feeling
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าสาวของเราด้วยนะคะ เจ้าสาวของเราในวันนี้อยู่ในชุดไทยนะคะ สวยงดงามมากเลยนะคะ
ปรบมือใหม่อีกทีครับผม
เนี่ยเป็น
ไปถ่ายเท่าไหร่
ให้เขาหมดใจถึง